นะปนะ โสรวาโร โหติ เอวังตัสสะภะคะวะโต ปรินิพพานาศาสนายุกาลคณนา สัลลเขตภาติ สุภมัสดุพระพุทธศาสนายุกาล จำเดิมแต่การปรินิพพาน แห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น บัดนี้ล่วงได้แล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พรรษา ปรัตยุบันสมัย เมษายนมมาศ สุรทินที่ห้า วันนี้ว่าโดยวาน เป็นวันเสาร์ พระพุทธศาสนายุกาล จำเดิมแต่การปรินิพพาน แห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น มีนัยยะอันพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย จะพึงกำหนดนับได้ก็มี ด้วยประการฉนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ อนิมิตตมนัญญาตัง มัจจานังอิทะชีวิตัง กสิรัญจะปริตัญจะ ตัญจะ ทุกเขนะสังยุตตัน ติ ณ บัดนี้ อาตมาภาพ จะได้รับประทานแสดงพระธรรมเทศนา ในชีวิตตกถา ว่าด้วยเรื่อง ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้ เพื่อฉลองศรัทธาระดับปัญญาบารมี โดยสมควรแก่กุศลบุญญาราศี ธรรมสวนมัย บุญสำเร็จด้วยการฟังธรรม ในวันแห่งการรักษาอุโบสถและฟังธรรมของท่านสาธุชนทั้งหลาย จนกว่าจะสมสมัยได้เวลา ในเบื้องต้นอาตมาภาพ ได้ยก พระพุทธพจน์ในสรลสูตร มหาวรรค สุตตนิบาต อังคุตตรนิกาย ขึ้นเป็นอุเทศบทณเบื้องต้นว่า อนิมิตตมนัญญาตัง ดังนี้เป็นอาทิ ซึ่งแปลได้ใจความว่า ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้ ไม่มีเครื่องหมาย ใครๆรู้ไม่ได้ ทั้งลำบาก ทั้งน้อย และประกอบด้วยทุกข์ ดังนี้นั้น ก็ชีวิตนี้ ไม่มีเครื่องหมาย และ อันใครๆก็รู้ไม่ได้อย่างไร พระอรรถกถาจารย์ ได้สังวรรณนาไว้ในอรรถกถาว่า คำว่าไม่มีเครื่องหมาย คือปราศจากกิริยาอาการ ที่ทำขึ้น เพื่อแสดงความหมาย หรือเพื่อให้จดจำ หรือเพื่อให้กำหนดรู้ได้ เช่นพวกโจรทำการนัดแนะกันว่า เมื่อเราขยิบตาหรือยักคิ้ว ท่านก็ลงมือขโมยได้ทันที ฉันใด แต่ในชีวิตมิได้เป็นเช่นนั้น คือไม่อาจจะได้เพื่อ ร้องขอว่า ท่านจงเป็นอยู่ก่อน จงอย่าตาย จนกว่าเราทั้งหลายจะทำสิ่งนี้สำเร็จ เช่นบางทีลูกหลานก็อยากจะให้พ่อแม่ เห็นการประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานของตน แต่ท่านก็ตายเสียก่อนที่จะได้เห็นลูกหลานประสบความสำเร็จ คำว่าอันใครๆก็รู้ไม่ได้ คืออันใครๆไม่สามารถรู้ได้โดยแน่นอนว่า ผู้นี้จะต้องเป็นอยู่ตลอดเวลาเท่านี้เท่านี้ เพราะความเป็นไปแห่งชีวิต หรือที่สุดของอายุ จะไปสิ้นสุดเมื่อไร ก็ไม่มีใครทราบได้ แม้ด้วยเหตุนี้ชีวิตของสัตว์ทั้งหลาย จึงเป็นอันว่าไม่มีเครื่องหมาย และใครๆก็รู้ไม่ได้โดยแน่นอน ดังที่เราท่านทั้งหลายประสบกับภัยที่เกิดจาก ธรณี สั่นไหวก็คือแผ่นดินไหวเป็นต้นที่ผ่านมา ก็ไม่มีใครสามารถที่จะรู้ได้ ส่วนชีวิตนี้มีความลำบากมากนั้นเป็นอย่างไร พระอรรถกถาจารย์ท่านอธิบายไว้ว่า คำว่าลำบากคือยาก เพราะชีวิตมีความเป็นไปเนื่องด้วยปัจจัยหลายอย่าง ไม่ใช่ให้ชีวิตดำเนินไปหรือเป็นไปเพื่อความสุขเท่านั้น แต่ความเป็นจริงแล้วชีวิตมีความเป็นอย่างนี้คือ หนึ่ง เพราะชีวิตเนื่องด้วยลมหายใจเข้าและลมหายใจออก เมื่อไม่หายใจเข้าไม่หายใจออกก็เป็นอยู่ไม่ได้ สอง เพราะชีวิตเนื่องด้วยมหาภูตรูป คือดินน้ำลมไฟ อันร่างกายนี้เพียงเพราะปฐวีธาตุกำเริบ ย่อมแข็งกระด้าง กายนี้เพียงเพราะอาโปธาตุกำเริบ ย่อมถึงความเปื่อยเน่า มีเนื้อและเลือดทั้งหมดไหลออก เหลือแต่กระดูกและหนังเท่านั้น กายนี้เพียงเพราะเตโชธาตุกำเริบ ย่อมถูกเผาผลาญโดยรอบ เหมือนใส่ลงไปในหลุมถ่านเพลิง และกายนี้เพียงเพราะวาโยธาตุกำเริบ ย่อมมีที่ต่อที่ถูกตัดขาดจากกัน และเป็นเหมือนกระดูกที่ถูกแผ่นหินทุบกระจุยกระจายไป หรือกายนี้เพราะถูกสตราวุธย่อมถูกตัดขาด ก็เมื่อใดธาตุเหล่านั้นทำหน้าที่ของกันและกันอย่างปกติ เมื่อนั้นชีวิตก็ยังเป็นไปได้ แต่เมื่อกายที่ถึงความเสื่อมเพราะธาตุกำเริบ ก็เป็นอยู่ไม่ได้ ชีวิตนี้จึงเนื่องด้วยมหาภูตรูปอย่างนี้ สาม เพราะชีวิตเนื่องด้วยกวลีกราหาร อาหารคือคำข้าว ก็แม้ในขณะแสวงหาภัตตาหารหรือปัจจัยสี่ก็เป็นของหาได้ยาก สัตว์หรือบุคคลก็ต้องลำบากในการดิ้นรนแสวงหาปัจจัยเครื่องเลี้ยงชีวิต เพราะขาดอาหารสัตว์ทั้งหลายก็จะถึงความตายกันหมด ชีวิตเนื่องด้วยกวลีกราหารอย่างนี้ สี่ เพราะชีวิตเนื่องด้วยไออุ่น ก็เมื่อสิ้นไฟที่เกิดแต่กรรม อันจะช่วยย่อยอาหารที่เราดื่มกินเข้าไป สัตว์ทั้งหลายก็จะถึงแก่ความตายกันหมด ชีวิตเนื่องด้วยไออุ่นอย่างนี้ ห้า เพราะชีวิตเนื่องด้วยวิญญาณ ก็เมื่อวิญญาณดับ สัตว์ตามปกติก็จะไม่มีชีวิต ชีวิตปรากฏอยู่ในโลกได้ แม้ด้วยอาการอย่างนี้ ชีวิตเนื่องด้วยวิญญาณอย่างนี้ อันหนึ่งชีวิตนี้น้อยนัก ท่านอธิบายว่า คำว่าน้อยคือไม่มาก เพราะชีวิตของมนุษย์เปรียบกับชีวิตของเทวดาทั้งหลายแล้วน้อย เหมือนหยาดน้ำค้างบนยอดหญ้า เมื่อพระอาทิตย์ขึ้นมาก็เหือดแห้งไปฉะนั้น อีกอย่างหนึ่งชื่อว่าน้อย เพราะไม่เป็นไป เพราะไม่เป็นเป็นอยู่สูงกว่าขณะจิต จริงอยู่สัตว์แม้มีอายุยืนยาว เป็นอยู่แล้วด้วยจิตอดีต คือเคยเกิด ไม่ใช่กำลังเป็น คือไม่ใช่กำลังเกิด ไม่ใช่จักเป็น คือไม่ใช่จักเกิด ในอนาคต จิตไม่ใช่จักเป็น ไม่ใช่กำลังเป็น ไม่ใช่เคยเป็น ส่วนในปัจจุบัน จิตกำลังเป็น ไม่ใช่เคยเป็น ไม่ใช่จักเป็นอยู่ สมดังที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ชีวิตและอัตภาพ สุขและทุกข์ทั้งสิ้น ล้วนเป็นธรรมประกอบร่วมอยู่กับจิตดวงหนึ่งหนึ่ง ขณะผ่านไปรวดเร็ว เทวดาเหล่าใดแม้ตั้งอยู่ได้ตลอด แปดหมื่นสี่พัน กัป แม้เทวดาเหล่านั้นก็หาดำรงอยู่ด้วยจิตสองดวงไม่ เพราะฉะนั้นความเป็นอยู่ก็ดี ลักษณะความเป็นตัวตนก็ดี ความสบายกายสบายใจก็ดี ความยากลำบากก็ดี ล้วนแต่เกิดขึ้นร่วมกับขณะจิตดวงหนึ่งหนึ่ง และดับไปพร้อมกับจิตดวงนั้นๆ กาลเวลาแห่งชีวิตย่อมล่วงเลยไปรวดเร็วอย่างนี้แล และคำว่าชีวิตนี้ประกอบด้วยทุกข์ คำว่าประกอบ คือประสมหรือปรุงเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับทุกข์ต่างๆ ความทุกข์แห่งชีวิตย่อมกำหนดรู้ด้วยทุกข์เหล่านี้คือ หนึ่ง ทุกข์ประจำสังขาร คือชาติชรามรณะ ชาติคือการเกิด ได้แก่การคลอดจากครรภ์มารดา ย่อมได้รับความลำบาก น่ากลัว เป็นอันตราย จัดเป็นชาติทุกข์ ชราคือความทรุดโทรมแห่งสังขาร ทำความเป็นไปให้ลำบาก จัดเป็นชราทุกข์ มรณะคือความสิ้นชีวิต อันมีเวทนากล้าแข็งนำหน้า จัดเป็นมรณะทุกข์ ประการที่สองทุกข์จร คือโสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาส จัดเป็นทุกข์ในส่วนของเจตสิกธรรม ที่กล่าวไว้ในพระบาลีว่า แม้เพราะพรากจากปิยารมณ์ คืออารมณ์อันเป็นที่รัก จึงเกิดความเศร้าโศก คือโศกะ เกิดความร่ำไรรำพัน คือปริเทวะ เกิดความคับแค้นใจ คืออุปายาส แม้เพราะปรารถนาแล้วมิได้สมหวัง จึงเกิดความเสียใจ คือโทมนัส แม้เพราะประจวบกับอัปปิยารมณ์ คือประสบกับอารมณ์อันไม่เป็นที่รัก จึงเกิดทุกข์ คือทุกขะ เป็นต้นว่าเกิดความอึดอัด ขึงเครียดเกลียดชัง เหล่านี้ล้วนแทรกเข้ามาให้เกิดทุกข์ทั้งสิ้น ประการที่สามทุกข์เนืองนิด คือทุกข์เกิดจากการสัมผัสหนาวร้อน เหลือบยุงเป็นต้น เกิดจากความหิวกระหาย เกิดจากทุกข์ประจำสังขาร ปวดอุจจาระปวดปัสสาวะ และเกิดจากความแปรปรวนแห่งธาตุขันธ์ ประการที่สี่พยาธิทุกข์ คือทุกขเวทนามีประการต่างๆ ตามสมุฏฐานคืออวัยวะ อันเป็นเจ้าการไม่ทำหน้าที่โดยปกติ จนตัวเราเป็นโรคทางกาย ประการที่ห้าสันตาปทุกข์ คือความร้อนรุ่ม หรือทุกข์ร้อน ได้แก่ความกระวนกระวายใจ เพราะถูกไฟกิเลส คือราคะโทสะ และโมหะเผา ประการที่หกวิปากทุกข์ คือผลกรรมที่ทำให้เกิดความเดือดร้อนใจ และทุกข์เกิดจากการเสวยกรรมกร คือถูกลงอาชญา ถึงความฉิบหาย ถึงความตกยาก และตายไปแล้ว ตกไปในอบายภูมิเป็นต้น ประการที่เจ็ด สหคตทุกข์ คือทุกข์ที่เนื่องมาจากวิบูลย์ผล คือมีลาภยศสรรเสริญสุข หนึ่งเมื่อมีลาภคือทรัพย์ ก็ต้องเฝ้าระวัง จนไม่เป็นอันหลับอันนอนได้โดยปกติ เสียชีวิตในการป้องกันทรัพย์ก็มี สองเมื่อมียศคือได้รับแต่งตั้งเป็นใหญ่กว่าคนสามัญ ก็ต้องเป็นอยู่เติบกว่าคนสามัญ ต้องมีภาระมาก เวลาไม่เป็นของตน เป็นที่เกาะของผู้อื่นจนนุงนัง ต้องพลอยสุขทุกข์ด้วยกับเขา ประการที่สาม เมื่อได้รับสรรเสริญก็ชวนให้เพลิดเพลินไปว่าตนดี อุปมาเหมือนดื่มเหล้าหวาน เพราะฉะนั้นต้องมีสติระวังมิให้เมาหรือมิให้เผลอตัว ดื่มเหล้าเสียอีกผู้ดื่มยังอาจหยุดหรือยั้งได้ ส่วนคำสรรเสริญมาจากผู้ที่ยั่วยวนอยู่เสมอ สี่ เมื่อมีสุขก็เป็นทางปรารถนายิ่งขึ้น จนไม่รู้จักอิ่ม แต่ก็ไม่ได้สุขจริง อันหนึ่งมีลาภก็เสื่อมลาภ มียศก็เสื่อมยศ มีสรรเสริญก็มีนินทา มีสุขก็มีทุกข์กำกับกันเสมอ ประการที่แปด อาหาระปริเยติทุกข์ คือทุกข์ในการหากิน สัตว์ทั้งหลายย่อมแย่งกันหากิน ย่อมพลับ ย่อมผลาญชีวิตชนิดที่เล็กกว่าตนเป็นอาหารบ้าง ย่อมต่อสู้กันเองบ้าง ออกหากินแต่ละครั้ง ก็ย่อมเสี่ยงต่อภัยอันตรายต่างๆบ้าง ต้องคอยหลีกหนีศัตรูบ้าง เพราะอาหารเป็นเหตุ ประการที่เก้า วิวาทมูลกะทุกข์ คือทุกข์มีวิวาทเป็นมูล จนเกิดความไม่โปร่งใจ กลัวแพ้ หวั่นหวาดหวั่น ทะเลาะกัน ดังนี้เป็นต้น ประการที่สิบ ทุกขขันธ์ คือทุกข์รวบยอด หมายเอาสังขาร คือประชุมเบญจขันธ์นี้เอง ดังธรรมว่าโดยย่ออุปาทานขันธ์ห้าเป็นตัวทุกข์ ชีวิตนี้ประกอบด้วยกองทุกข์ทั้งมวลดังกล่าวมาด้วยประการฉะนี้ บัดนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อจะทรงให้ความนั้นชัดเจนด้วยตัวอย่าง พระองค์จึงตรัสพระคาถามีอาทิว่า พลานะมิวะปักกานัง เป็นอาทิแปลว่าเหมือนผลไม้สุกงอมแล้วฉะนั้น บทนี้นั้นมีอธิบายดังนี้ว่า เมื่อผลไม้สุกงอมแล้ว ตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้น รสของแผ่นดินและรสของน้ำ ที่ต้นไม้ซึ่งร้อนระอุด้วยความร้อนของแสงอาทิตย์ ย่อมเข้าไปสู่แผ่นดินทางรากโดยลำดับอย่างนี้คือ ตั้งแต่ใบถึงกิ่ง ตั้งแต่กิ่งถึงลำต้น ตั้งแต่ลำต้นถึงราก แต่ครั้นพระอาทิตย์ตก กิ่งใบหน่อเป็นต้นย่อมตั้งขึ้นอีกโดยลำดับอย่างนี้คือ ตั้งแต่แผ่นดินถึงราก ตั้งแต่รากถึงลำต้น ก็เมื่อต้นไม้ตั้งอยู่อย่างนี้ ผลไม้ที่แก่จัดย่อมไม่ติดอยู่ที่ขั้ว เมื่อขั้วของผลไม้ถูกแสงอาทิตย์แผดเผา ย่อมเกิดความร้อน เพราะเหตุนั้นผลไม้เหล่านั้นจึงร่วงหล่นทุกๆวัน ตลอดเวลา ภัยของผลไม้เหล่านั้นจึงมีเพราะการหล่นลงในทุกๆเช้า อธิบายว่าภัยย่อมมีเพราะการหล่นลงอย่างนี้ เพราะสัตว์ทั้งหลายเกิดแล้วมีภัย เพราะต้องตายเป็นนิจ สัตว์ทั้งหลายเป็นเช่นกับผลไม้ที่สุกงอมแล้วนั้น อีกอย่างหนึ่งเปรียบเหมือนอะไร ท่านเปรียบเหมือนภาชนะดิน ที่ช่างหม้อทำขึ้นแล้วทุกชนิด มีความแตกไปเป็นที่สุดแม้ฉันใด ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายก็ฉันนั้น เพราะฉะนั้นท่านจงถือเอาอย่างนี้ว่า ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ ทั้งคนเขลาทั้งคนฉลาด ล้วนไปสู่อำนาจของมฤตยู มีมฤตยูเป็นที่ไปในเบื้องหน้าด้วยกันทั้งหมด ก็ครั้นถือเอาแล้วอย่างนี้ จงถือเอาอีก อีกอย่างว่า เมื่อสัตว์เหล่านั้นถูกมฤตยูครอบงำแล้ว ต้องไปปรมปรโลก บิดาจะป้องกันบุตรก็ไม่ได้ หรือพวกญาติจะป้องกันพวกญาติไว้ก็ไม่ได้ เพราะบิดาจะป้องกันบุตรไว้ก็ไม่ได้ หรือพวกญาติจะป้องกันพวกญาติไว้ก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้น ท่านจงเห็นเหมือนเมื่อหมู่ญาติของสัตว์ทั้งหลาย ผู้ที่จะต้องตาย กำลังแลดูรำพันอยู่โดยรอบ สัตว์ผู้จะต้องตายผู้เดียวเท่านั้นถูกมฤตยูนำไป เหมือนโคที่จะถูกฆ่า ถูกนำไปแต่ตัวเดียวฉะนั้น ในบทนั้น ท่านอาจารย์สังวรณาไว้ในโยชนาว่า ดูก่อนอุบาสก ท่านจงเห็นเหมือนหมู่ญาติของสัตว์ทั้งหลาย ผู้จะต้องตาย กำลังแลดูรำพันอยู่โดยประการต่างๆ สัตว์ผู้จะต้องตายผู้เดียวเท่านั้น ถูกมฤตยูนำไป เหมือนโคที่จะถูกฆ่า ถูกนำไปตัวเดียวฉะนั้น เพราะฉะนั้นสัตว์โลกจึงไม่มีเครื่องต้านทาน ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้ ไม่มีเครื่องหมาย ใครๆก็รู้ไม่ได้ ทั้งลำบาก ทั้งน้อย และประกอบด้วยทุกข์ ดังที่อาตมาภาพได้พรรณนามาด้วยประการฉะนี้ เพื่อให้ท่านทั้งหลายได้กำหนดพิจารณาดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทเถิด อาตมาภาพแสดงพระธรรมเทศนามา ก็สมสมัยได้เวลา ในท้ายที่สุดแห่งพระธรรมเทศนานี้ ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย เดชเดชานุภาพแห่งองค์หลวงพ่อพุทธเกศร พระประธานประจำพระอุโบสถแห่งนี้ หลวงพ่อนั่ง หลวงพ่อนอน หลวงพ่อสมปรารถนา ในพระวิหาร และบารมีแห่งเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ฟื้นสุตินทรมหาเถระ อดีตเจ้าวาดวัดสามพระยาทุกรูปทุกองค์ และบารมีธรรมของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมดิลก เจ้าวาดเจ้าสำนักเรียนวัดสามพระยา กรรมการมหาเถรสมาคม ซึ่งเป็นองค์ประธานณ ที่นี้จงดลบันดาลประทานพร ให้ท่านสาธุชน ทั้งหลายจงประสบความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใด ที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรม ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จสมมโนรสปรารถนาทุกประการ เจริญยิ่งด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ คืออายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณ ธนสารสมบัติ ธรรมสารสมบัติจงทุกประการ ในการทุกเมื่อ รับประทานแสดงพระธรรมเทศนามา ขอสมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
สาธุ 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 อะหังพุทธัญจะธัมมัญจะสังฆัญจะสรณังคโต อุปาสกตังเอเสสิงภิกขุสังฆสัสสมุขา เอตังเมสรณังเขมัง เอตังสรณมุตตมัง เอตังสรณมาคัมมะ สัพพทุกขาปมุจเย ยะถาพลังจะเนยาหัง สัมมาสัมพุทธัสสะสนัง ทุกขานิสรณเสวะ ภาคีนสังอนาคโต อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ